สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสอง ดิฉันชื่อนางสาวสรัญญานาคำค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกชพรคุณสารค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอุเรนากวสลาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิพาพรเขียวอรุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณสุขอ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิญญาเชยเพชรค่ะ
มาคือโฟมากะโตเดกะโตเดกะโต มาคือคือโฟมากะโตเดกะโตเดกะโต มาคือคือโฟมากะโตเดหาเดือโหโฟโตโซโซดูสาชาขาเราก็ไปจากกบ
ค่ะวันนี้พวกเราจะมาสัมภาษณ์อาชีพอิสระของบุคคลตัวอย่างนะคะ ซึ่งอาชีพที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้คืออาชีพเลี้ยงกบและอาชีพเกษตรกร ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
ค่ะ
คุณลุงมีชื่อว่าอะไรคะ
ขวัญชัยสารคา ชื่อเล่นนนท์
คุณลุงอายุกี่ปีคะ
สี่สิบเอ็ดปี
แล้วลุงจบการศึกษามา ตอนไหนคะ
จบป หก
ป หกค่ะ
แล้วคุณลุงเลี้ยงกบ นี้มากี่ปีแล้วคะ
น่าจะสามปีนี่แหละเลี้ยงมา
นอกจากอาชีพเลี้ยงกบแล้วมีอาชีพอะไรที่คุณลุงทำบ้างคะ
ก็มีอาชีพเสริมก็มีทำขนม ขายตลาด
ขนมนะคะทำขนมขายขายตลาด
ขายดีไหมคะ
ขายได้ได้ขายดี
แล้วรายได้ต่อปีที่คุณลุงเลี้ยงกบนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ยังคำนวณยังไม่ถูก ยังคำนวณไม่ถูกเลยเนี่ย
เยอะมากใช่ไหม
ขายไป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 
เอากบมันกินอะไรคะ
อาหารกบอาหารปลาแหละ ผมว่าเป็นอาหารปลาดุก
คุณลุงมีแรงบันดาลใจอะไรที่ทำให้คุณลุงมาเลี้ยงกบ
แรงบันดาลใจ เห็นกบกบมันเต้นมันนานี่ ตอนแรกไม่คิดว่าจะเลี้ยงอย่างนี้คิดว่าจะเลี้ยงแค่ว่า จับมันมาล้อมแล้วก็จับกบนามาเลี้ยงนี่แหละ
เลี้ยงยากไหมคะ
ไปมาเลี้ยงมาไปซื้อแม่พันธุ์มาเลี้ยง
เลี้ยงยากไหมคะ
แต่ว่ายากมันก็ไม่ยาก แต่ว่าไม่ยากมันก็ยาก มันยากแค่ตอนนี้แหละ เปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยนน้ำ
แต่ตอนเอา เอาไข่เอาอะไรมัน
เปลี่ยนน้ำนี่ กี่วันเปลี่ยนครั้งคะ
สองสามวัน แล้วแต่ว่า ถ้าเป็นอยู่เลี้ยงกลางทุ่งไม่ค่อยได้เปลี่ยนหรอก
อ๋อ
ใช้ชีวิต
นานๆสูบทิ้งแล้วก็เปลี่ยนที
แล้วกบมันมันดูยังไงคะตัวผู้ตัวเมีย
ผู้มันก็จะมีกล่องเสียงที่คาง
อืม บ่อนี้ตัวผู้หรือตัวเมียคะเนี่ย
บ่อนี้รวม
รวม บ่อรวม
เนี่ยมันมีเริ่มมีกล่องเสียงแล้วเนี่ย
อ๋อค่ะ
อ๋อ
แล้วตัวเมียล่ะคะ
ตัวเมียก็ไม่มีกล่องเสียงเนี่ยตัวเมียมันจะเต็มเลย
ตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้ใช่ไหมคะ
ตัวเมียจะใหญ่กว่า
มันจะอ้วน มันมันโต
บ่อนี้ไม่ค่อยมีตัวผู้เลย
เนี่ยมันตัก มันสีกัน
เลี้ยงมาได้กี่ปีแล้วคะ
นานแล้ว
สาม
สามปี
สอง
เอามันเกา ค่ะ แล้วเวลาเปลี่ยนน้ำกบมันจะตายเยอะไหมคะเนี่ย
ก็มีตายบ้างตัวสองตัวทุกครั้งแหละ
อ๋อ
มันตายเวลาเราไม่ได้เปลี่ยนนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อตายตอน
เลี้ยงรวมกันเยอะๆอย่างนี้มันก็กัดกัน ก็ตาย
ตอนมันไม่ถูกต้อง
ตัวไหนรอดก็เอาไว้ บ่อนี้ก็ไว้เป็นแม่พันธุ์ปีหน้าแหละเนี่ย
อ๋อ แล้วเวลาออกไข่จะจับไปไว้ที่ไหนคะเนี่ยไข่มันอย่างนี้
นู่นไปไว้ที่ทุ่งนา
อ๋อ
ที่เดินลงไปที่ป่าข้าวอะไรแหละ ห้าบ่อหกบ่อนั่นแหละ
ค่ะ
สมเสร็จก็เอาไข่มันออกไปใส่ผ้าเอาไข่มันไปไปไว้นู่นเลย
อ๋อ
แล้วกบมันไข่ปีละกี่รอบคะ
ปีหนึ่งน่าจะ แต่ละรุ่นน่าจะสิบสี่สิบห้ารอบ
พันอะไรคะ
เอาเอาอาทิตย์ละรอบอ่ะ
กบนี้มันมีสายพันธุ์สายพันธุ์มันชื่ออะไรคะ
มีนะแต่ตัวนี้ไม่รู้พันธุ์อะไร พันธุ์มิโคก็มีแต่โละทิ้งหมดแล้ว
ไปรับมาจากไหนคะ
แม่งมือ
แม่พันธุ์ครั้งแรกเอามาจากกรุงเทพ
อ๋อ เอามากี่ตัว
เพราะอยู่อยู่กรุงเทพไง
เอามาประมาณกี่ตัวคะ
เอามาหกตัวตัวผู้สามตัวเมียสาม
โอ้ ถ้าจะเลี้ยงแบบนี้ต้องต้องไปเอาพันธุ์มันมาเลยใช่ไหมคะหรือว่าเอากบยังไงมาเลี้ยงก็ได้
ก็ครั้งแรกก็ต้องเอาพันธุ์มาก่อน
พันธุ์
กบนาก็สมยาก
จากหกตัวใช่ไหมคะได้เท่านี้
จากหกตัว
โอ้โหก็เยอะ
หลายหลายมากเลย
เยอะมาก
จากแม่พันธุ์สามตัวนะ สามตัวปีแรกไข่ครั้งเดียวก็นู่น มันก็เต็มคนานาเต็มงานนะ
แล้ว แล้วอยู่นี่มีพวกมีที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไหมคะ
นี้ไม่หมด แล้วก็บ่อนี้ก็ใช่จะไว้ปีนี้
แล้วแล้วมีขายไหมคะพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
มีคนมารับ
ไม่ไม่มีหรอก
อืม
เพราะไม่ค่อยมีคน
เออ
ไม่รู้ไงเลี้ยงไม่ไม่ได้ยังไม่ได้เปิดเป็นฟาร์ม
อ๋อ
คนก็ยังไม่รู้ยังไม่ได้จดทะเบียน
ค่ะ
ว่าให้มันสำเร็จกว่านี้ก่อนจึงจะจดทะเบียน
อ๋อ
หาตลาด
ถ้าคือถ้าขายเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ขายยังไงคะ
คู่ขายเป็นคู่
ขาย ขายเป็นคู่
คู่เท่าไหร่คะ
เขาคู่คู่เราคู่ละสามร้อยสี่ร้อยคู่ละสามร้อย
อืม
วันนี้เอามาจากกรุงเทพก็ คนรู้จักกันเขาเอาคู่ละร้อยมาตอนแรก
อ๋อ ค่ะ
แต่สนิทกันอ่ะเขาเลยให้มา
ไม่จะมาเกิดตัวอย่าง
อืมเป็นอย่างนี้
หัวใจ
แต่ว่าไม่กล้าจับนะ จับหรือยังอ่าอ่าจับ
กบมันจะทำง่ายกว่าปลาเวลาเราไข่
ถ้าตรงมองไหนบ้าง
เราแค่จับใส่กันมันก็ไข่
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วก็เป็น
แล้วถ้าเราจะเลี้ยงเราต้องมีพื้นฐานอะไรยังไงหรือเปล่าคะ
ก็ไม่ต้องมีอะไรมากมายหรอกนะ แต่มีใจรักที่จะทำนี่ก็ทำได้แล้ว
แล้ว
อ๋อ
แต่ว่าส่วนมากถ้าทำไม่สำเร็จปุ๊บก็เลิกกันไป
แล้วถ้าจะเลี้ยงเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
เตรียมบ่อพ่อแม่พันธุ์นี่แหละแล้วก็บ่อสำหรับไว้ไข่นะ
อืม
แต่ถ้าเลี้ยงน้อยก็ บ่อปูนนี่แหละไว้พัน มันไข่เสร็จก็เอาแม่พันธุ์ออกก็ได้ แต่ถ้ามันเยอะก็ต้องเอาไข่ออก
มีมีตัวที่ไข่ ไข่มัน ที่ยังเป็นไข่อยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้เหรอเดี๋ยวมันมีไม่มีแล้ว มันหมดหมดหมดฤดูแล้ว
มันใหญ่หมดแล้ว
มีข้อคิดสำหรับคนที่จะทำอาชีพนี้ไหมคะคือ
เอาจริง
สำคัญมันอยู่ที่ตลาด
ๆมันอยู่ที่ตลาด
สำคัญอยู่ที่ตลาด
ผลิตมันไม่ยากอยู่ที่ตลาด ตลาดบางทีทำเสร็จก็หาที่ส่งไม่ได้
อ๋อ
หายาก มันกำลังรวมกลุ่มกันอยู่เนี่ย ทำเป็นสหกรณ์อยู่
ส่วนมากช่วงไหนคะเราถึงจะขายกบได้ราคาสูงที่สุด
เลี้ยงไว้ตอนนี้นะเลี้ยงไว้ก็น่าจะเป็นหลังปีใหม่อย่างเงี้ย
อ๋อ
ปล่อยให้มัน ไอ้นั่นเป็นเหมือนกบบ้านอ่ะให้มันให้มัน
อ๋อ
เรียกว่าเข้าเข้าไง ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
แต่มันเขาง่ายอย่างน่ะ
ฮะ
มันก็จะเป็นกบบ้านเรื่อยๆมันก็จะมีราคากันมาก
อ๋อค่ะ เข้าไง บ้าน
แต่นี่ก็เหมือนกบบ้าน
งั้น
เราเลี้ยงอย่างนี้รายได้ดีไหมคะ คือ
มันบอกไม่ถูก
ขายเป็นโลใช่ไหมคะ
ขายเป็นโล
โลเท่าไหร่คะ
โลละร้อยเลยนะ
เป็นละร้อย
แต่ส่วนมากมันตลาดมันเยอะอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้ปล่อย
แต่ว่ากบ กบพวกนี้มันมันถูกกว่ากบ
มันจะ
กบนาใช่ไหมคะ
ไม่ถูกกับกบนา
อ๋อ แตกต่างจากกบนายังไง
ในตลาดเขาก็ ในตลาดก็กบพวกนี้แหละ
แล้วมันแตกต่างจากกบนายังไงอะคะ
ว่าไม่แตกต่างนะ
แต่ว่า
แตกต่างคือว่าคนเลี้ยงแค่นั้นเอง ไอ้กบเลี้ยงจริงก็กบนานี่แหละแรกๆมา
อ๋อ แต่ว่ามาเปลี่ยนอาหาร
เปลี่ยนอาหาร
งั้นพวกเราขอสัมภาษณ์คุณลุงเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ